เปิดคำทำนาย วาระสุดท้ายเขมร ถึงเวลาปิดฉากละแวกหลวงปู่ศิลาสิริจันโท สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ เรียกได้ว่ายังคงเป็นกระแสต่อเนื่องสำหรับปัญหาแนวชายแดนไทยกัมพูชา แต่เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ทางไทยรัฐได้ออกมาเผยคำทำนายของหลวงปู่ศิลาถึงจุดจบของสงครามครั้งนี้ ไว้อย่างน่าขนลุกค่ะคุณผู้ฟัง แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับฟังกันในคลิปนี้ค่ะ เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 พระราชวัชรธรรมโสพล หรือหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหิน ท่านได้เล่านิทานตำนานปราสาทเขาพระวิหาร และจุดจบปัญหาแนวชายแดนไทยกัมพูชา ต่างวาระแต่เหมือนกันทั้ง3วาระดังนี้ค่ะ ซึ่งทั้ง3วาระนี้หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ท่านก็ได้เมตตาเล่านิทาน ให้ศาสนิกชนที่เข้ากราบสักการะฟังว่า ครูบาอาจารย์ใหญ่ฝ่ายทางปราสาทเขาพระวิหารหลายองค์ ที่คอยปกปักคุ้มครองเขาพระวิหารอยู่ในถ้ำ มีชื่อเป็นภาษาเขมร ต่างก็ช่วยกันคุ้มครองคนดี โดยหลวงปู่ศิลาได้แผ่เมตตาจากเทพต่างๆ จากชั้นต่างๆ ขอความเมตตาทุกชั้นฟ้า ทุกวิมาน ให้ช่วย เพราะตัวหลวงปู่เองไม่มีอะไรขลังต้องอาศัยให้ท่านช่วย ทุกองค์ก็ตอบรับปากจะช่วย และยังได้บอกว่าทหารไทยสู้ได้แค่มารฮุนเซน และหลวงปู่ศิลา ท่านยังได้เมตตาเล่าตำนานอีกว่า แรกๆต้นตอของกัมพูชา ชื่อพ่อใหญ่ทอง ได้ไปเรียนของดีจากพระฤาษีทางลาว เลยไปได้นาคเป็นเมียชื่อสุคนธา พอเรียนศาสตร์และศิลป์เสร็จแล้ว เลยพาเมียกลับกัมพูชาได้ลูกเต้าหลายคน มีลูกคนหนึ่งชื่อพญาละแวก ซึ่งมีนิสัยคดโกงอยู่ตลอดเวลา ได้มาขอผู้เป็นพ่อไปตั้งเมืองอยู่บนยอดเขา ต่อหน้าก็ดีแต่ไม่ถึงนาทีก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ซึ่งเหมือนกับฮุนเซน เหมือนกับเลียนแบบกันมาเลย เพราะไทยเผลอก็แอบมารบแถบจังหวัดตามแนวชายแดนของไทย ดูเหตุการณ์แล้วเชื่อเขมรไม่ได้หรอก เมื่อทหารไทยไม่ตอบโต้ เขมรก็ยิ่งวางระเบิดเพิ่ม ฮุนเซนเป็นพญามารผู้ใจบาป ส่งโดรนมาสอดแนมอยู่เรื่อย มีใต้เมืองบาดาลของกัมพูชา ส่งสารมาบอกว่า พ่อแม่เอ๋ยทำยังไงถึงจะเลิกการสู้รบ ก็น่าจะเป็นการทำให้กัมพูชาพังย่อยยับไปครึ่งประเทศ กัมพูชาถึงจะยอมหยุดยั่วยุ ในวาระที่ 1 เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ที่วัดสวนธรรมปิติ หรือธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท บ้านแก่เป๊ะ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันนั้นมีสาธุชนจากทั่วทุกสารทิศ ต่างเดินทางเข้ากราบสักการะขอพร จากหลวงปู่พระมหาศิลาอย่างเนืองแน่น และยังมีทหารกล้าที่รอดจากระเบิด จากสังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 8 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 3 ได้เดินทางเข้ามากราบสักการะ ถวายตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ศิลา โดยหลวงปู่ท่านก็ได้เมตตา มอบเหรียญขุนแผนยอดขุนพล ไว้ให้พกติดตัวเพิ่มอีก1เหรียญ และยังได้มอบวัตถุมงคลให้ทหารอีกนาย ที่อยู่ในกองพันเดียวกัน ที่คานเข้ามารับวัตถุมงคลจากมือหลวงปู่ ไว้เป็นสิริมงคลด้วย และในวาระที่ 2 เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ซึ่งเป็นวันพระขึ้น 15 ค่ำ เดือนเวลา 9:29 น.ที่วัดสวนธรรมปิติ หรือธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ซึ่งพระเดชพระคุณ พระราชวชิรธรรมโสพล หรือหลวงปู่ศิลาสิริจันโท เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหิน ท่านได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีทอดผ้าป่าต้นไม้ โดยมีพลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานอุปถัมภ์ฝ่ายคฤหัสถ์พร้อมด้วยพลตรีกิติพงษ์เนืองชมพู ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 เป็นประธานกรรมการดำเนินงาน โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และนายสันติจตุพร ปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน และสื่อมวลชน ร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง โดยเฉพาะ FC ท่านแม่ทัพภาคที่ 2 หรือแม่ทัพกุ้ง ที่มาขอถ่ายรูปเซลฟี่จำนวนมาก ส่วนในวาระที่ 3 คือวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ณ ที่วัดสวนธรรมปิติเช่นเดิม วิทยาลัยการทัพบก นำโดยนายอัศวินตีระวัฒนพงศ์ประธานวิทยาลัยการทัพบกชุดที่ 69 พร้อมด้วยคณะ ได้ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีพลตำรวจตรีศิรสันเยื้องสงวนชัย ผู้บังคับการภาคจังหวัดกาฬสินธุ์ คุณจุรีพรสินทุภัย ประธานแม่บ้านตำรวจ พันเอกพิเศษนายแพทย์โสรัตน์พลชัย รองผู้อำนวยการสำนักงานแพทย์ทหารกองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมทีมงานรักตาและแม่บ้านตำรวจ ร่วมกันจัดกิจกรรมโครงการสายตาใสใจอาสา ถวายหลวงปู่ศิลาด้วยการจัดบริการตรวจโรคตา มอบแว่นสายตาและเวชภัณฑ์ให้กับประชาชนฟรี เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมเกล้าถวายพระพร เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 93 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ได้ทำการตรวจวัดสายตาและแจกแว่นตาฟรี ให้ประชาชนที่มาต่อคิวจำนวนมาก ท่านพระครูปริยัติวรสารหรือพระมหาชำนิ ท่านเจ้าอาวาสวัดสันติวิหาร ตำบลพงธานี อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด เล่าว่าช่วงปีพุทธศักราช 2525 พระมหาศิลาสิริจันโท หรือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ท่านจำพรรษาที่วัดสันติวิหาร ตำบลธงธานี อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ทำหน้าที่เป็นครูสอนหนังสือพระเณรในวัด และติดตามหลวงพ่อสมาน ธรรมลักขิโต เจ้าอาวาสวัดสันติวิหารในขณะนั้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ดังของทางภาคอีสานอีกท่านหนึ่งในสมัยนั้น โดยทั้งสองท่านได้ร่วมกันพัฒนาศาสนสถาน จนวัดวามีความเจริญรุ่งเรือง จนทำให้ท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ด้วยความที่หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ท่านเป็นพระที่ใฝ่ศึกษาเรียนรู้อย่างรอบด้าน ท่านได้ร่ำเรียนวิปัสสนา และเรียนอักขระธรรมลาว และอ่านหนังสือจากใบลานอีสานได้อย่างแตกฉาน และได้ศึกษาคัมภีร์ใบลานสำเร็จรุนจากสปป.ลาวหลายฉบับ ศึกษากันจนแตกฉาน ถึงขั้นสามารถเข้าใจถึงภาษาสัตว์ต่างๆได้อย่างน่าอัศจรรย์ บ่อยครั้งที่ท่านทำหน้าที่แปลภาษาสัตว์ ร่วมกับหลวงพ่อสมาน ให้กับพระสงฆ์และสามเณรภายในวัดได้ฟัง ในขณะที่ท่านทำการสอนหนังสืออยู่ อีกทั้งยังได้รับหน้าที่เป็นพระที่สวดปาติโมกข์ในการลงอุโบสถของคณะสงฆ์ตลอดมา อันหนึ่งนอกจากหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท จะมีความแตกฉานด้านพระปริยัติยามว่างจากวัดปฏิบัติประจำ ท่านยังออกธุดงค์ปลีกวิเวกไปตามป่าเขาในหลายจังหวัด และยังเคยเดินธุดงค์ข้ามแม่น้ำโขงไปยังภูเขาไฟประเทศสปป.ลาว และยังได้พบกับครูบาอาจารย์พระเกจิอาจารย์ ชื่อดังภาคอีสานหลายรูป เช่นหลวงปู่ทองมาถาวโร หลวงพ่อมหาบุญมีสิรินทโร และหลวงปู่ลีกุลสัตตทโรเป็นต้น ขณะที่หลวงปู่จำพรรษาที่วัดสันติวิหาร ท่านก็ได้ตั้งใจใฝ่ปฏิบัติยึดหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งเรื่อยมา อีกทั้งหลวงปู่ท่านในสมัยนั้นยังเป็นพระหนุ่มไฟแรง นอกจากข้อวัดปฏิบัติทางศาสนาที่ท่านเคร่งครัดในทางปฏิบัติแล้ว ท่านยังเป็นพระที่มีอารมณ์ขันในสาระอีกด้วย หลวงปู่มีความเมตตากรุณาต่อญาติโยม และสรรพสัตว์ทั้งหลาย กิจวัตรประจำวันของหลวงปู่ หรือพระมหาศิลาสิริจันโท ในสมัยนั้นที่ท่านชอบทำก็คือการแกะพิมพ์ หรือบล็อกพระเครื่องวัตถุมงคล ด้วยมือของท่านเอง โดยที่ท่านจะใช้หินอ่อนมาทำเป็นแม่พิมพ์หรือบล็อก สร้างพระเครื่องด้วยดินเหนียวหรือมวลสารศักดิ์สิทธิ์จากธรรมชาติ ที่ท่านจะสามารถหามาได้ หรือบางครั้งมีญาติโยมนำมาถวาย ท่านจะใช้เวลาว่างจากการปฏิบัติธรรม ทำสิ่งนี้อยู่บ่อยครั้ง จนสิ่งที่ท่านทำสำเร็จด้วยความเพียรพยายาม ส่วนพระเครื่องที่ท่านทำขึ้นมา ท่านก็จะแจกจ่ายให้กับพระเณร และญาติโยมที่มาคอยอุปถากวัดวาอารามอยู่เนืองๆ ท่านพระมหาชำนิยังเล่าต่ออีกว่า อยู่มาวันหนึ่ง หลวงพ่อสมานธรรมรักขิโต ท่านเจ้าอาวาสวัดสันติวิหารขณะนั้น ท่านได้นิมิตเห็นพระมหากัญฉายนะหรือพระสังกัจจาย ซึ่งเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ในพระอสีติมหาสาวกของพระโคดมพุทธเจ้า มองขึ้นไปบนท้องฟ้าเห็นองค์ท่านสีเขียวมรกต พร้อมทอดบันไดสีทองเหลืองอลาม จากสวงสวรรค์ลงมายังวัดสันติวิหาร และพระองค์ท่านยังเปล่งวาจาออกมา3 ครั้ง ด้วยคำว่า กัญจนะ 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 ซึ่งปัจจุบันพื้นที่ตรงนั้นเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูป พระมหากัญฉายณองค์ใหญ่ ซึ่งหลังจากนิมิตได้ไม่นาน หลวงพ่อสมานและหลวงปู่มหาศิลา พร้อมญาติธรรมชาวตำบลธงธานี และลูกศิษย์ลูกหาของท่าน ก็ได้ช่วยกันจัดสร้างพระมหากัญฉายนะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นพระพุทธรูปองค์แรกของวัดสันติวิหาร และทางวัดสันติวิหาร ก็ใช้สถานที่แห่งนี้ เป็นที่ประกอบพิธีทางศาสนาอยู่เรื่อยมา ตราบเท่าปัจจุบัน ต่อมาหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ด้วยท่านเป็นพระที่มีความชอบในการแกะพิมพ์หรือบล็อกพระเครื่องจากหินอ่อน การปั้นพระตามจินตนาการของท่าน และทำพระสร้างพระด้วยมือของท่านเองตามที่ได้กล่าวมาข้างต้นนั้น ท่านก็ได้นำดินเหนียวมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่ได้จากธรรมชาติ มาปั้นเป็นรูปพระสังกัจจายตามนิมิตของหลวงพ่อสมาน และตามจินตนาการของท่าน และหลวงปู่มหาศิลาท่านก็ได้มอบพระสังกัจจายที่ทำขึ้นมาด้วยมือของท่านเองให้กับสามเณรชำนิ หรือพระครูปริยัติวรวิหาร หรือพระมหาชำนิ ท่านเจ้าอาวาสวัดสันติวิหารองค์ปัจจุบัน ให้เป็นคนเก็บรักษาเอาไว้ นอกจากพระสังกัจจายที่หลวงปู่ท่านได้สร้างตำนานไว้ที่วัดสันติวิหารแล้ว วัตถุมงคลเครื่องรางที่สร้างชื่อเสียงให้กับหลวงปู่ที่วัดสันติวิหารแห่งนี้ทำให้ชื่อเสียงของหลวงปู่เป็นที่รู้จักของพุทธศาสนิกชนทั้งในและนอกพื้นที่อย่างรวดเร็ว และกว้างขวาง นั่นก็คือตะกรุดปลากระป๋อง หรือตะกรุดห้อยคอสุนัข พระมหาศิลาสิริจันโท วัดสันติวิหาร ตำนานบทนี้มีอยู่ว่า ขณะที่พระมหาศิลาสิริจันโท หรือหลวงปู่มหาศิลาอยู่จำพรรษาที่วัดสันติวิหารตำบลธงธานี อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อครั้งที่หลวงพ่อสมาน ธรรมลักขิโต เป็นเจ้าอาวาสวัดในขณะนั้น มีเรื่องราวเล่าขานสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เรื่องมีอยู่ว่าสุนัขที่หลวงพ่อเลี้ยงไว้ที่วัด หรือที่เราเรียกกันว่าหมาวัด มันมีชื่อว่าไอ้แบน ไอ้แบนมันมักจะออกไปนอกวัด ไปไล่กัดเป็ดกัดไก่ของชาวบ้าน แล้วโดนชาวบ้านทำร้าย ด้วยการใช้หนังสติ๊กบ้าง ปืนแก๊ปบ้าง สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านละแวกนั้นเป็นประจำ หลวงปู่มหาศิลาในสมัยนั้น จึงรู้สึกสงสารเมตตาหมาไอ้แบน กลัวว่าจะถูกทำร้ายจนถึงแก่ชีวิต จึงนำกระป๋องปลากระป๋องที่พอจะหาได้ และมีอยู่ในวัดขณะนั้น มาตัดและตีให้แบนเป็นแผ่น และลงอักขระยันต์พร้อมเสกคาถาที่ร่ำเรียนวิชามาจากครูบาอาจารย์ ลงไปในแผ่นโลหะปลากระป๋องดังกล่าว แล้วนำไปห้อยไว้ที่คอหมาไอ้แบน วันต่อมาหมาไอ้แบนก็วิ่งออกไปนอกวัด และดื้อซนเหมือนเดิม ไปกัดเป็ดกัดไก่ชาวบ้านอีก ซึ่งในขณะนั้นชาวบ้านก็ยังไม่รู้ว่าหมาไอ้แบนตัวดังกล่าวเป็นหมาที่ทางวัดสันติวิหาร โดยมีพระมหาศิลาสิริจันโทเลี้ยงไว้ จึงได้ใช้ปืนแก๊ปประจำกาย ซึ่งในสมัยนั้นมีอยู่แทบทุกบ้าน ยิงไปที่หมาไอ้แบน แต่จะด้วยความบังเอิญหรือไม่อย่างไร ปืนที่ชาวบ้านใช้ยิงหมาวัดตัวนั้น บางครั้งก็ยิงไม่ออก หรือยิงออกก็ไม่โดน หรือโดนก็ไม่เข้า แค่ถากถากชาวบ้านที่เป็นคนยิงเจ้าแบนเล่าให้ฟังอีกว่า พอโดนยิงเต็มๆกระสุนปืนแก๊ปก็แค่ถากๆเป็นรอยไหม้ ไม่สามารถเจาะเข้าเนื้อหรือทำอันตรายหมาไอ้แบนได้แต่อย่างใด ตนเองถึงกับงง หรืออาจจะเป็นเพราะการบรรจุกระสุนปืนแก๊ปในสมัยนั้น อาจจะใส่ส่วนผสมดินปืนน้อยไปหรือเปล่า ก็เป็นได้ เจ้าของสัตว์เลี้ยงที่ถูกหมาไอ้แบนสุนัขวัดไล่กัดเป็นประจำ เล่าต่ออีกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายครั้ง แต่พอตนทราบว่าสุนัขหรือหมาไอ้แบนเป็นสุนัขของวัดสันติวิหาร และพระมหาศิลา เป็นผู้อุปการะเลี้ยงไว้ และสิ่งที่ห้อยคอหมาไอ้แบนอยู่นั้น ก็เป็นตะกรุดปลากระป๋องของพระมหาศิลาสิริจันโท ก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก พอตั้งหลักได้ จึงนำขันห้ามาทำการขอขมาพระมหาศิลา พร้อมพูดกับหลวงปู่ในสมัยนั้นว่า ผู้ขายย่อมแล้ว ซึ่งแปลว่าตนยอมแล้วด้วยเหตุนี้จึงเป็นตำนานให้ผู้คนได้กล่าวขานถึงตำนานตะกรุดห้อยคอสุนัข พระมหาศิลาสิริจันโท วัดสันติวิหารเรื่อยมาตราบเท่าปัจจุบันค่ะ ต่อมาเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมาในพิธีวางศิลาฤกษ์เจดีย์บูรพาจารย์ พระครูทวัฒสันติคุณ หรือหลวงพ่อสมาน ธรรมลักขิโต และพระครูประหลัดวชิระโสพลยาน หรือหลวงปู่ศิลา สิริจันโท วัดสันติวิหาร ตำบลพงธานี อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด พระมหาศิลาสิริจันโท ได้ลงอักขระยันต์ที่ท่านเคยลงไว้เสกไว้ในแผ่นตะกรุดปลากระป๋อง ที่ห้อยคอสุนัขไอ้แบน ในสมัยนั้นลงแผ่นกระดาษขาวบริสุทธิ์ มอบให้กับหลวงพ่อพระครูปริยัติวรสาร หรือพระมหาชำนิเจ้าอาวาสวัดสันติวิหาร จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อนำไปจัดสร้างวัตถุมงคล เพื่อสังเคราะห์บรรดาลูกศิษย์และนำปัจจัยจากผู้ร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา หรือแจกทานตามวาระที่เหมาะสม ปัจจัยที่ได้ให้นำมาเป็นทุนในการก่อสร้างเจดีย์บูรพาจารย์ ตามเจตนาและความตั้งใจอันบริสุทธิ์ของหลวงพ่อพระครูปริยัติวรสาร หรือพระมหาชำนิ ท่านเจ้าอาวาสวัดสันติวิหารและชาวบ้านต่อไป นอกจากพระสังกัจจายและตะกรุดปลากระป๋องหรือตะกรุดห้อยคอสุนัข เครื่องรางของพระมหาศิลาสิริจันโท ที่ท่านสร้างไว้เป็นตำนานที่วัดสันติวิหารแห่งนี้ และวัตถุมงคลยุคต้นๆจำนวนมาก ที่ท่านสร้างในสมัยที่ท่านปฏิบัติธรรมจำพรรษาที่วัดสันติวิหารนั้น ได้ถูกเก็บไว้รักษาไว้ในที่อันสมควรแล้วค่ะ คุณผู้ฟังคะ ต่อมาเรามาฟังเรื่องราวประวัติความเป็นมาของหลวงปู่ พระมหาศิลาสิริจันโทกันบ้างค่ะ หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ท่านมีนามเดิมว่าศิลานินจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2488 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 11 ปีระกา เป็นบุตรของนายแก่นและนางน้อยนินจันทร์ บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อครั้งอายุได้ 15 ปี ณ วัดธาตุประทับและอุปสมบทสังกัดมหานิกาย เมื่อปีพุทธศักราช 2509 ณ วัดบุรพาพิราม จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีพระสิริวุฒิเมธี เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด สมัยนั้นเป็นพระอุปัชฌาย์หลวงปู่พระมหาศิลาศึกษาพระปริยัติอย่างมุ่งมั่น จนสอบได้นักธรรมชั้นเอก และก็ปริญญาธรรม 6 ประโยค รับพัดประเรียนกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เมื่อปีพุทธศักราช 2515 ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และได้รับหน้าที่เป็นพระอาจารย์ที่สอนโรงเรียนวัดนิคมคณาราม จังหวัดร้อยเอ็ด และรับหน้าที่เป็นพระที่สวดปาติโมกข์ในการลงอุโบสถของคณะสงฆ์ตลอดมา เมื่อแตกฉานด้านปริยัติแล้วหลวงปู่พระมหาศิลา ได้จาริกแสวงบุญปีกวิเวกในหลายจังหวัด เช่นอุดรธานี จังหวัดหนองคาย จังหวัดชัยภูมิ ได้เดินธุดงค์ป่าหน้าภูเขาอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย สู่ภูเขาควายประเทศสปป.ลาว ในปีพุทธศักราช 2517 เดินทางไปกับหลวงพ่อบ้านชาติ วัดบ้านชาติ จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งท่านก็มรณภาพไปแล้ว ได้พบกับครูบาอาจารย์มากมาย เช่นหลวงพ่อทองมาถาวโร หลวงพ่อมหาบุญมีสิรินทโร หลวงปู่ลีกุศลทโล และเป็นสหธรรมิกกับครูบาอาจารย์หลายรูป เช่นหลวงพ่อสมาน ธรรมรักขิโต หลวงปู่นูอิน หลวงปู่สมสิทธิ์ ลักขิศรีโร และหลวงปู่หลอม สิริระสังวโร เป็นต้น หลวงปู่พระมหาศิลาได้ร่ำเรียนวิปัสสนา และเรียนอักขระธรรมลาว และอ่านหนังสือจากใบลานอีสานได้อย่างแตกฉาน และได้ศึกษาคัมภีร์ใบลานสายสำเร็จรุนจากสปป.ลาวหลายฉบับ ศึกษาจนแตกฉานตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 เป็นต้นมา หลวงปู่พระมหาศิลาได้ปลีกวิเวกหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นป่าช้าร้างหลายแห่ง จนหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดโพศรีสะอาด ซึ่งเคารพนับถือท่านมาก ได้กราบนิมนต์ท่านมาจำพรรษาที่วัด โดยหลวงปู่ประสงค์จะปลีกวิเวกณสวนสงฆ์บ้านแกเปะ เหล่าศิษยานุศิษย์จึงร่วมกันสร้างกุฏิถวายให้หลวงปู่ได้จำพรรษาตลอดมา พระครูธรรมรัตนดิลกเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม ได้มีความเลื่อมใสในองค์หลวงปู่ ได้นิมนต์ท่านขึ้นไปร่วมงานพุทธาภิเษกพระกริ่งวัดสุทัศน์และหลายๆวัดในภาคอีสาน จะกราบอาราธนาหลวงปู่ไปร่วมปรกแทบทุกงาน เนื่องจากเหล่าศิษยานุศิษย์ได้ประจักษ์แก่สายตา เรื่องพุทธาคม วัดปฏิบัติความเมตตาความสันโดษและเรื่องญาณอย่างรู้ ที่ท่านสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอย่างน่าอัศจรรย์ พระผู้เฒ่าที่จำวัดป่าเพียงรูปเดียวมานาน พระผู้ไม่หวังในลาภยศสรรเสริญ พระผู้เมตตา ฉันอาหารอยู่กับหมากับแมวทั้งชีวิต ไม่หรูหราไม่ฟุ่มเฟือย เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2562 นาวาตรีหม่อมเจ้าเวียงวัฒนาชยางกูล โปรดให้หม่อมราชวงศ์นิวัฒน์กัลยาณวงศ์และราชนิกูลหลายพระองค์เสด็จแทนพระองค์ ในพิธีเถราภิเษกถวายผ้าไตร น้ำอบไทยและแจกันดอกไม้ถวายแด่องค์หลวงปู่ แม้ปัจจุบันท่านยังอาศัยอยู่ในกุฏิเล็กๆเพียงลำพัง มีลูกศิษย์ตลอดจนชาวบ้านที่พึ่งบารมีและใบบุญของท่าน ทั้งนี้หลวงปู่ท่านยังเป็นผู้อุปถัมภ์โรงเรียนบ้านธาตุประทับจังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนเหล่านาแกวิทยา และโรงเรียนแกเปะราชนิยมจังหวัดกาฬสินธุ์อีกด้วย กล่าวได้อย่างเต็มหัวใจค่ะว่า หากจะมีพระสงฆ์สักรูปหนึ่ง ที่กราบได้อย่างสนิทใจนั่นก็คือหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนี่แหละค่ะ ต่อมาเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2565 ขณะที่หลวงปู่กำลังเดินทางจากกาฬสินธุ์ไปงานเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน บ้านทุ่งกระเดาอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ จู่ๆได้มีรถกระบะเสียหลักขับข้ามเลนเกือบจะพุ่งชนรถของหลวงปู่ แต่ด้วยเหตุใดก็ไม่ทราบได้ รถกระบะคันดังกล่าวชะลอหยุดได้ก่อนที่จะถึงรถของหลวงปู่เพียงแค่นิดเดียวทำให้คนขับรถหักหลบได้ทันที ซึ่งคนขับรถและลูกศิษย์ต่างก็เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่มหาศิลา และแน่นอนค่ะว่าหลังจากมีการโพสต์คลิปดังกล่าวจากกล้องหน้ารถของหลวงปู่ ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์และมีการแชร์เป็นจำนวนมาก เมื่อมีการสอบถามนายจารุวัฒน์ภูมิเขียน อายุ 35 ปีคนขับรถของหลวงปู่มหาศิลา โดยนายจารุวัฒน์เล่าว่าขณะเกิดเหตุ ตนได้ขับรถเบนซ์ทะเบียน 6 กไก่ทฐาน 9517 กรุงเทพมหานคร พาหลวงปู่เดินทางออกจากกาฬสินธุ์ได้ประมาณ 30 นาที วิ่งบนถนนสายกาฬสินธุ์มุกดาหาร พอมาถึงจุดเกิดเหตุเวลาประมาณ 10:30 น.ช่วงบริเวณบ้านภูเขาทองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด ตนก็ได้คุยกับหลวงปู่ว่าบ้านภูเขาทองอยู่เขตอำเภอไหน หลังจากคุยกันเสร็จก็มีรถกระบะขับเสียหลักข้ามเลนมา ตัดหน้ารถของหลวงปู่ศิลา ตอนนั้นตนเองรู้สึกตกใจมาก แต่หลวงปู่ก็บอกว่าให้ขับรถรีบๆ โดยพูดเป็นภาษาอีสานว่า ฟ้าวฟ้าว แล้วตนก็ได้เหยียบคันเร่งเพิ่มความเร็ว หลังจากรถพ้นจากรถกระบะคันดังกล่าว ก่อนที่หลวงปู่จะถามด้วยความเป็นห่วงว่ามีใครเป็นอะไรไหม แล้วในความโชคร้ายก็มีความโชคดี คือรถนำขบวนของหลวงปู่เป็นรถกู้ภัยของมูลนิธิหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท หลังจากเกิดเหตุรถกู้ภัยจึงได้กลับรถเพื่อมาช่วยเหลือรถกระบะคันที่ประสบอุบัติเหตุ แต่โชคดีที่คนขับรถกระบะคันดังกล่าวได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แต่สภาพรถกระบะพังเสียหายทั้งคัน หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็นำส่งโรงพยาบาล จากนั้นตนเองก็ได้พาหลวงปู่เดินทางมางานเจริญพระพุทธมนต์ต่อไป นายจารุวัฒน์ยังกล่าวอีกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุประมาณ1 สัปดาห์ หลวงปู่ได้กำชับ ให้นำรถคันที่หลวงปู่ใช้เป็นพาหนะเช็คช่วงล่าง โดยเปลี่ยนโช้ครถทั้งคัน เพิ่งจะเสร็จเรียบร้อยเมื่อวาน และรถก็ยังไม่ได้มีการทดสอบเลย หลังจากที่ซ่อมเสร็จก็นำมาใช้งานในวันนี้ พาหลวงปู่มางานเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน บ้านทุ่งกระเดา อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็มาเจอกับเหตุการณ์ดังกล่าวสำหรับตนเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่จึงสามารถผ่านเหตุการณ์นี้มาได้ เชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์เพราะในรถนั้นมีพระของหลวงปู่ตั้งอยู่หน้ารถที่เพิ่งนำมาวางไว้เมื่อเช้า และตนเองก็แขวนพระของหลวงปู่ติดคอตลอดเวลาด้วย ท่านผู้ฟังคะ และนี่ก็คือเรื่องราวของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท หยิบยกขึ้นมาเล่าสู่คุณผู้ฟังได้รับฟังกัน ในวันนี้ค่ะ นี่คือปาฏิหาริย์ของหลวงปู่หรือเรื่องบังเอิญกันแน่ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คิดว่าเป็นปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ หรือเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญ ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่เราหยิบยกมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ค่ะ หากผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขออภัยคุณผู้ฟังมาณที่นี้ด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ